สวดแล้วก็ทารอรุ่นพญาใหญ่ข้ามโขงเขา
ทองคำแล้วก็
เบิ่งดูมื้อนี้มันจะเป็นจังได
เปิดไฟแม่งกับมาบัดนี้
ฟังโขงค่ะพี่น้องทางคุณ <laughs> ฟังโขง
มื้อนี้ยาย
เที่ยวฟังโขงกับฟังโขง
ยายที่มาหาปู่มื้อนี้เราเป็นนักเติบ
บอกปู
หนักเติบ
เราเป็นหลาย
พวกผีฟ้าผีแถนจอบเอาเราเราบ่รับ เราบ่เอาเขา
อืม เราบ่รับ
เราไปรักษาใส่ก็บ่ซ้อมก็ตัวเอากันอยู่ว่าคนนั้น
เราบ่รับขันเขาเจ้า
เอาสดกวางมาอีแม่
หมู่แม่ใหญ่หมู่นี่ก็อยู่นำฟ้าหมดเดะ
เราบ่รับ
อืมแม่ใหญ่น่ะเลาบ่รับ
ซื่อๆเราบ่รับเอา
เราบ่รับเราบ่อยากรับ
ไปปัวบ่หลายแล้ว
เราก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะก็อยู่ดีสบาย
พวกเจ้าน่ะ
แต่ว่าเราน่ะมันบ่มันบ่มันบ่แม่นแถนธรรมดาเดะอีแม่
เป็นลูกหลานพญาแถน เป็นลูกหลานเทวดา
ผู้ที่อยู่นำนั้นมันปอบตัวหนึ่งพู้นเดะ
โอ
โอ้นำเลาบ่
้
เออปอบ
ส่ำพอเลาเป็นบ่มีราศีเนาะ
โอ้เขาเลยบ่เอา
เออ สู้กันกับปู่นาคพู้นเดะว่างั้น
ยายมามื้อนี้
อืม
กำฮ้องซากกากใส่แต่ทางในปู่นาคน่ะ
เลย รู้จักว่าปู่อยู่นี่มา
นำเอา
โอ้ยบ่ได้ขึ้นมาเอาคลิปนะปู่
นำ เอา วันอังคารนี่นัดแล้วว่านี่ล่ะว่านี่ล่ะ
วันอังคารบ่
ตรวจเออสิได้มาถอดออก
โอ้มาถอดอยู่พี่
อืมพี่น้องป้องไปแล้วผู้ใดเป็นก็บอกมาเป็นบ่แม่นเป็นแต่ข้อยผู้เดียวเดะ น้องข้อยผู้ใดข้อยก็เป็นแหน่พยายามที่จอบสิเอา
อืม แสดงว่า ของเขาเจ้าบ่ดี มานำขันเสียนอันเสียเพิ่นบ่ดี เสียฟ้าเพิ่นน่ะ
เป็น แถนเป็นฟ้าธรรมดาใครยังไม่เป็นปอบ
ซุมนี้อั่นซุมนี้ฟ้ารักษาคนดอกซุมนี้
แม่ผมนี่ก็ฟ้าปู่ผมนี่ก็
แม่นซุมนี้ นั่นเห็นบ่
ย่าผมก็ฟ้าเด้
นั่นเห็นบ่
ฟ้าเพราะว่าผมก็ตีกลองไปฟ้อนนำเพิ่นอยู่นั่น แม่ผมนี่ก็ฟ้าคักๆ ลูกชายมาเป็นหมอธรรมก็ไปอยู่นำกันได้อยู่เดะล่ะ บ่ได้เกี่ยวกันเด้เพิ่นบ่ได้คมทั้งๆเพิ่นบ่ได้คมบ่ได้งากันดอกเพิ่นรู้จักกัน
<laughs> เพิ่นรู้จัก
มีแต่ปากคนเนี่ย แต่ปากคนเป็นหมอธรรมอย่ามาใกล้เด้อเพิ่นว่า
มีแต่ปอบล่ะย้านหมอธรรม <laughs>
ว่าเตรียม
อืม
อาสารบ่ผู้ช่วยใช้สารผู้ช่วย
เอาแว่นตา
โอ้ผู้ช่วยด้วยมันจ้ะ
ผู้ใดก็
พี่น้องจอดไปผู้ค่ะสาธุค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ผู้ใด
จ้าสวัสดีจ้าพ่อ อ่าพี่น้องมาฟังปูเว้าด้วยกัน
ฟ้ากับแถนนั่นกับหมอธรรมน่ะเพิ่นเข้ากันดีคือหยังนี่
แถนก็เป็นเทวดาพู้นเนาะ
มี มีแต่พวกผีบ้านั่นล่ะ ผีฟ้าผีแถนกับธรรมมื้อนี้เพิ่นก็เทียบกับธรรมคือกัน
แถนมัน
เอาก็ขึ้นได้
แทนเพิ่นก็เป็นเทวดาพุ่นเนาะ
สวดเลยปูว่าเขาสิบ่ได้เปิดไฟ
ก็สิบ่ได้เปิดไฟ สวดแล้วก็แล้วแต่เว้น
เอาคุณแม่แม่เดี๋ยวคุณแม่ขึ้นข้างบนเลย
แม่
ขึ้นข้างบนเลยยาย
แม่เด้อมาทางในพี่แม่
อันนี้มีแต่นางฟ้าเด้อนี่พี่น้องนี่นางฟ้าเนาะค่ะนางฟ้าประจำ
ใส่นางสีดายกมือขึ้น
นางฟ้านางสวรรค์เลยนี่ค่ะเทิงใจดีพี่น้องค่ะความเมตตาของคุณแม่แม่ค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่ได้ทั้งพี่น้องนั่นล่ะอยู่ได้ทั้งอีแม่อีพ่อนี่ล่ะผู้เพิ่นดีนำ
โอ้ย
ไปหมองใดก็จังซี่ล่ะบ่ตาซั่นบ่จังให้ผู้นาคไปซ้าย
บ่อยากให้ไปอีหลีล่ะปู่
แม่นแท้อีแม่แต่บ้านน้องโกใกล้ๆนี่โอ้ยเบิดบ้านกูเป็นลูกฮัก แอ้งหลาย ผู้นาคหนีมาโอ้ยแห่
นี่ก็สิ
ขึ้นไปข้างเทิงคุณแม่ขึ้นไปนั่งข้างเทิง
สิได้ปลูกอยู่นี่พวกเมียก็ได้ ลูกเต้าไปว่า
ว่า ว่าเอา
ไปขึ้นไปนั่งข้างเทิง นั่งข้างล่างดอกข่อยสิคุ้ม ช่อง
ผมบางอย่าง
อืม คุ้มช่องอืมเออคุ้มช่องก่อน อืม
เจ็ดสามสี่ห้า
พี่น้องครับสวัสดีครับ มาไหว้พระสวดมนต์นำกันเลยครับเด้อ
เจ็ดสามสี่ เริ่มเริ่มเริ่ม ตรงนี้นะ เออ อ่ะ เข้ามาก่อนสวดมนต์ไหว้พระ พาไปใส่ละ เออมื้อนี้สวดแต่เว้นในจังหน่อยเพราะว่าเป็นอย่างที่ แมงไม้มันหลาย
พริกพร้อม
เออแมงไม้มันหลายพี่น้องแมงไม้มันหลาย สวดแล้วก็แล้วเพิ่นว่านับตั้งแต่ห้าโมงแลงไป ทุ่มหนึ่งสวดทำวัดเย็นได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นนี่ก็ได้ ไม่ออกอยู่บ้านสมัยตะกี้สี่โมงแลงทำวัดแลงแล้ว <laughs> สี่โมงแลงก็จะทำวัดแลงก็จะทำแล้วก็จะก็ หานั่งสมาธิ แต่ว่าไม่ออกว่าท่านเห็น แม่ขาวเดินจงกรมจักเถื่อตะบัด บวชมากก็ได้ เห็นแต่พระ กับพ่อผู้ขาว พ่อผู้ชายก็เห็นยากหลายอีหลีเทพบุตร อยู่บนสวงสวรรค์แทบจะไม่มีเลย นะอยู่เมืองมนุษย์เท่านั้นก็ยังบ่เคยมีอีหลีน้อยนักน้อยหนาที่ผู้ชายสิใส่ผ้าขาวมาสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้ใสสะอาด ไปใส่มาใส่กับพ่อตั้งแต่อีแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นาคคิดยากนี่แม่ คิดยากหยังคิดยากบัดเบิดผู้เฒ่าผู้แก่ไปแล้วน้อยหนุ่มซุ่มกับมันสิบ่รู้จักเขามาวัดมาว่า บ่รู้จักคำว่าทำวัดเช้าคืออะไรทำวัดเย็นคืออะไรยังว่าอยากให้ปลูกฝังกันไว้ ปลูกฝังกันไว้ดึงเขาดึงลูกดึงหลานเขาว่าหัดมาหัดเฮ็ดหัดแทนเรียนกัน อยู่บ้านพระสำราญที่โอ้ยอ่อนซ้อนสมัยตะกี้แม่ ใส่บาตรคือยังหลวงพ่อบาท ให้เจ้านั่งสองข้างทางว่าจะเขาเจ้าก็ไหลมาข้างเดียวกัน ใส่บาตรโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเข้ามายามใดเต็มบาตรกูรูกูรูกูรู จากในสมัยตะกี้เขาเจ้าก็บอกใครมักเอาแนวกินใส่เนาะเพิ่นใส่แต่ข้าวยามมื้อเช้าเขาเจ้าค่อยมาวัดนี่นะซุมื้อนี้เขาเจ้าผู้มาบ่ได้เพิ่นก็เอาข้าวใส่บาตรอะไรอยู่ได้กินใส่บาตรได้ ตอนนั้น ครับช่วงช่วงที่มันนั่นช่วงที่ลำบากหลายอีหลีเนี่ยโอ้ เขายากมากแพงอีแม่ ได้ผู้ละสองสามปั้นก็อยู่ได้กับหลวงตาบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลวงตาเขาเจ้าตากปลาแห้งไว้เนาะ เอาไปแห้งไว้ก็ไปหาเก็บผักตำนินเนี่ยไม่ออกเก็บผักตำมาพวกผู้เป็นเด็กน้อยก็ไปหาตำปลาแห้ง แกะเอาแต่ตัดเนื้อแล้วก็เอาก้างปลาแห้งมาตำตำให้ละเอียดแล้วออกใส่นั่นล่ะพอได้อยู่อะไรก็ตำบักหุ่ง อยู่ได้นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นฉันเพื่ออยู่นะลูกนะไม่ได้อยู่เพื่อฉัน กินเพื่ออิ่มท้องกินน้อยนอนน้อยภาวนามาก นะอย่าจะกินจะด้วนเองเลงจะใส่มาใส่บ่เป็น เพิ่นว่าน่ะเข้ามาบวชเด้บ่แม่นเข้ามากิน บ่แม่นเข้ามาสำบาย นะพระผู้เพิ่นปฏิบัติอีหลีแม่เอ้ย อยู่วัดป่า ฉันเข้าแล้วปึ๊บล้างบาตรล้างหยังแล้วปึ๊บเข้ากุฏิไผกุฏิมัน นั่งภาวนา จะสวยคนมาแน่คนออกจากวัดนี้เบิดแล้วลอยลงไปเดินจงกรมเพิ่นบ่เฮ็ดให้คนเห็นนี่แม่ ลูกคือกันเพราะว่าลูกก็ยึดติดมาซั่นคนหนีเบิดลูกก็ย่าง เพราะว่าการนั่งสมาธิกับการเดินสมาธิเนี่ย มันเป็นการโอ้อวด มันเป็นการโอ้อวดเพิ่นบ่ให้โอ้เพิ่นบ่ให้อวดยกเว้น ตั้งแต่เราสอนลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น ในการนั่งภาวนา ในการย่างคือกัน เพิ่นบ่อยากให้คนเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นเพิ่นเฮาเห็นเพิ่นเดินจงกรมจังเทื่อบ่บ่หลีเพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาเห็นดอก ดึกๆค่ำๆมืดๆนอนบ่หลับหรือนั่งสมาธิปวดขาแล้วลุกคือกันเนี่ยนั่งปวดขาลุกย่างเนี่ย ย่างอย่างย่างให้มันเส้นเอ็นมันยืด นั่งเบิ่งสภาวะใจเจ้าของระวังเดินยืนเดินนั่งนอนเฮ็ดจังได๋ได้คือนอนนั่นล่ะบ่แม่นนอนซื่อๆนอนก็ต้องมีพุทโธอยู่ในหัวจิตหัวใจคือลูกน่ะคันบ่ได้ว่าพุทโธนอนบ่หลับถ้าไม่ได้ยินเสียงธรรมะ หลับบ่ได้อีกนะมันติดแล้วทุกมื้อนี้นะ มันติดยกเว้นแต่ ธรรมเพิ่นสินิ่งอีหลีเพิ่นสิบ่ฟังหยังเพิ่นลุกขึ้นมาปิดปั๊บปั๊บแล้วเพิ่นสิมานั่งของเพิ่น นี่เป็นจังซั่น เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ ดีใจลูกเต้าเล่าหลาน ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เขามาหาอยู่ผู้ลางคนซ้ำนี้มันยังไปหาเตะตะกร้อตีมวยขาควายกินเหล้าขาวอยู่พุ่นมันบ่จักเขามาวัดมาว่าหรอก คิดโอ้ยกูไปบัดเฒ่าก็ได้เกิดมึงบ่เฒ่าก็ได้มึงไปก่อนมึงเฮ็ดจังได๋มึงสิได้มาวัดมาว่าบ่ สิมาถ่ายแต่เฒ่าเฒ่าค่อยไปวัดบ่แม่นนี่เออเพราะฉะนั้นแล้วน้อยหนุ่มซุ่มกำหัดไว้เฮ็ดไว้
เขา
เออ มันหายากอีแม่ซุมื้อนี้ก็ได้แม้กระทั่งพระที่จะมาบวชอยู่ในวัด หาพระน้อยพอหนุ่มผู้ที่สิมาบวชในพรรษาบ่มีสมัยตะกี้คันว่าสิเข้าพรรษาแน่เริ่มให้หาคนบวชแล้ว สองสามคนเขามาให้ครบสี่องค์ แต่ละวัดแต่ละวัดของลูกครบสี่องค์ห้าองค์สี่องค์ห้าองค์เณรน้อยสามสี่น้อยสามสี่สองสามสี่ต้องมีเณรอุปถากหลวงตาทุกวันนี้หลวงตาไปไหนแทบจะไม่ ยากลำบาก เฮ็ดเองบัดสุอย่างสุแนว โอ้ยก็เรียกว่าลีตนเมื่อคืนยังเมื่อคืนลูกไปบางนี่หลวงตาจอยเขาเนี่ยเดินสมาธิโอ้ เก่งๆอีพอตีสามลุก ตีสามลุก สามโมงสี่โมงแลงกวดตา เนี่ยหลวงตามหาบัวเพิ่นก็สอนจังซี่ ก็เฮ็ดจังซี่ ใครไม่ทำเราทำ ทำแก่ผู้ใด นะจะว่าเห็นหลวงตาจอยเพิ่นโอ้ย ยอมือสุดศอกนำมีพอเลยว่าซั่นดีใจนำ จะว่าเห็นมีพระดีมีพระประพฤติปฏิบัติดีควรรักษาเอาไว้ นะคือจังเห็นเขาเห็นคุณงามความดีเห็นคนดีนะจงรักษาเอาไว้รักษาหยังรักษาน้ำจิตน้ำใจคือจังลูกตั้งเต้านี่นะรักษาน้ำจิตน้ำใจลูกเต้าหลานผู้บ่ซอยพอในการสร้างวัดถ้าบ่มีช่องมีหนังเนี่ยลูกเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้หรอกอีแม่แม่ก็กระจายกระจายน้ำลูกน้ำเต้าน้ำช่อง YouTube ต่างๆไปพอได้สร้าง พอได้เฮ็ดพอได้สร้างพอได้แปลง มีหยังลูกเต้ามักจังซี่แหละมักให้เว้าให้ถาม นะให้เว้าให้ถามว่าสิ่งที่ลูกพวกเต้าเฮ็ดอยู่นี่มันถูกบ่มันผิดบ่หรือมันจังไดเพราะว่าบางครั้งหาลางเทื่อมันคิดบ่ออกนี่แม่ในการปฏิบัติธรรมคือลูกเนี่ยนั่งไปเป็นหยังครั้งก็คิดหยังบ่ออกสวดมนต์ทำวัดอยู่ทำอะไรไม่ออกสภาวะจิตเวลาเราปฏิบัติแล้วมันว่างนี่แม่ คือตั้งนะโมก็บ่ได้บ่ มีหยังกูสิว่าหยังต่อไปพุทโธก็บ่ได้ซ้ำ เห็นบ่ที่เป็นสภาวะจิตคันมันว่างส่วนเขาสิขึ้นมาส่วนสิดึงสติขึ้นมาในสวดมนต์ลางเทื่อเป็นหยังลูกจังค่อยหลง นั่นเป็นจังซั่นสภาวะจิตแค่เวลามันไปผู้บ่ฝึกบ่รู้จักดอก การฝึกได้คักๆนะคุณจะรู้ว่าเวลาจิตมันว่างเปล่าแล้วเนี่ยมันบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยมันว่างมันโล่งมันบ่อยากได้หยังมันบ่อยากเฮ็ดหยัง นะอยากปฏิบัติอย่างเดียวอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงที่เข้ามา สวดมนต์ไหว้พระ ถ้าคอยดึงกันมาเด้อแม่เด้อ มาพุ่นละวันที่ยี่สิบสาม ลูกก็ว่าจะสวดกลางเดือนพุ่นละ เดี๋ยวก็ค่อยหาสลอกสะเล่นหาผ้ามาปูนั่งกันสวดมนต์กลางแจ้งลองมองเด้อให้เทพภูมิเทวดา วัดพระธาตุหนองมัดเนี่ยจังว่าท่านในสวดกลางแจ้งจะเถื่อไปบุญ บ่มีจักเทื่อบ่
มีสลองศาลาตอนนั้นล่ะปู่
โอ้มีแต่สลองศาลาในสวดกลางแจ้งนี่ติ
จ้า จ้า
เอาพอปู่นาคมาสิพาเฮ็ดพาทำพาสร้าง
เทียเดียว จ้า สา
ก็ยังอย่างน้อยๆให้เทพภูมิเทวดาเพิ่นเห็นโอ้วัดนี้ก็ยังมี
ธุ
ตาผ้าขาวมีพ่อมีแม่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาสวดมนต์กลางแจ้งสวดมนต์กลางแจ้งมันได้หลายอย่างนี่แม่นะ
จ้า
สวดมนต์กลางแจ้งมันได้หลายอย่าง หนึ่งได้กำลังจิตกำลังกายกำลังใจเทพภูมิเทวดาเพิ่นเห็นคือจังเฮาสวดมนต์น่ะสวดมนต์อยู่บ้านผู้ใดสิว่ามึงอย่าสวดเสียงดัง <laughs> มึงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายก็เขาสวดมนต์ก็สิเฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดจังไดเนาะผู้ลางคนก็เวลาสวดธรรมกับลูกถึงบอกเห็นเนี่ยล่ะอย่างน้อยๆไม่มีใครเห็นเทพภูมิเทวดาเห็นเขาสิลงมาเบิ่ง บางอันนี้มันสวดมนต์อะไรยังละเอียดนี่มันนั่งสมาธิบ่มันนอนบ่เขาสิเบิ่งของเขาอยู่สิตลอดเพียงแต่แค่ว่าเราไม่รู้เราไม่เห็นก็คือจังลูกคือกัน นอนหลายกันเมื่อยหลายนอนหลายอย่านอนหลายทีมันก็สิมาเตือนนี่ลูกก้องแก้งหมด <laughs> นะอ่ะอ่ะ โอ้เอาใจกี่ให้แล้วเขียนคือสิบ่ได้สูง เดี๋ยวหลวงพ่อทำเจ๋ไว้ไป ไปเอามาไว้อยู่ คือมาเพราะว่ากลางแจ้งต้องได้เอาพระ ที่เป็นทองสำริดมา อ่ะพร้อมแล้วกราบ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะ
ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน
ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุตโตปิ อาจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปนะการะภูเตปฏิคันหาตุ อ มหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาภาคณมะกะลังกโรมาเส นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปานะภะคะวันตัง
เอวังกัลยา
โนกิติสัทโทอาภุคโต เยติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ หันธรรมยังพุทธอภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตา
คุณาภิยุโต
สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอ เทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันดามหังตมะนะรังศิรสาสินินทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเกมามุตตมัง ปัทมานุสติทานั งวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหาสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิเกสโล พุทโธทุกขาสขาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม พุทธัสสะหังอนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิตัง อันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาชวัชเชนะ วัฏเทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมานัยยายังบุญยังปัสุทังอิทา สัพเพปิอันตรายามิมหาเหสุงตัสสะเตชะสะ กายเนะวาจายาวเจตสวะ พุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยตัง อารัตเรสังวริตุวะพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก
ปัจจทังเวทิตาโพเวนโยเหติ หันธรรมยังธรรมอภิคิติงกโรมาเสสวากขาตตาดิคุณายโยกาวเสนะเสยโย โย ภากาปริยติวิมุขาเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาริธาเร
วันทามหัง
ตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิเกสโล